เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 26 กันยายน คืนนี้ครับกับศึกคาราบาวครับซึ่งจะเป็นรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับแมนยูไนเต็ดแชมป์เก่าจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซด้วยสำหรับทัพปีศาจแดงเราครับเพิ่งจะกลับมาคว้า 3 แต้มแรกได้ในรอบ 4 เกม ในเกมลีกที่ผ่านมานะครับในแมตช์บุกไปชนะเบอร์ลี่มา 1-0 แต่สำหรับเรื่องรูปเกมนะครับก็ต้องยอมรับว่ายังไม่น่าพอใจเท่าไหร่เนื่องจากว่าเจ้าบ้านเบอร์ลี่ซึ่งศักดินาต่ำกว่านะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่ตลอดทว่าก็ตามคุณภาพของทีมเล็กนะครับที่เรื่องการจบสกอร์ก็จะไม่เฉียบขาดเท่าไหร่และสุดท้ายก็เป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสมาซัดประตูสุดสวยพาทีมคว้า 3 แต้มได้สำเร็จและกับรายการนี้ครับเราก็มาในฐานะแชมป์เก่าซึ่งในซีซั่นก่อนนั้นก็เอาชนะนิวคาสเซิลได้ในรอบชิงนะครับ 2-0 ในฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลสนะครับกับรายการคาราบาวครับพวกเขานะก็ต้องลงแข่งมาถึง 2 เกมครับก่อนจะเจอกับเราตั้งแต่รอบ 128 ทีมนะครับแล้วก็รอบ 64 ทีมซึ่งกับในรอบที่ผ่านมานั้นก็เป็นการบุกไปชนะพรีมาทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพมา 4-2 และสำหรับเกมลีกครับคืนนี้นะครับก็จะเป็นรอบ 32 ทีมสุดท้ายแล้วโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลสเกมคู่นี้ลงแข่งเวลาตี 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยกรรมการในสนามนะครับเป็นไมเคิลซาลิสบิลลี่ส่วนช่องทางการรับชมก็เป็นทาง beIN Sport 1 ครับเรามาที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนในฝั่งทัพปีศาจแดงเราครับก็อย่างที่ทราบกันว่ามาในฐานะแชมป์เก่าจากซีซั่นก่อนและกับในซีซั่นนี้กับการเปิดหัวรายการเจอกับทีมอย่างคริสตัลพาเลสก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยครับถามผลงานของทีมตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนี้มาก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางผลงานในสนามก็มีปัญหาตั้งแต่ตำแหน่งนายทวารยันกองหน้าแถมเรื่องในสนามยังไม่พอนะครับปัญหาเรื่องนอกสนามก็ตามมาแบบไม่มีจบไม่มีสิ้นโดยสำหรับเกมนี้ของทัพปีศาจแดงเราอาจจะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจขึ้นมาบ้างหลังจากเกมลีกนัดก่อนเพิ่งจะคว้า 3 แต้มด้วยการบุกไปชนะเบอร์ลี่มา 1-0 และข่าวดีของทีมก็เริ่มจะมีตามมาเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าตัวเจ็บอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์เมสันเมาท์ราฟาเอลวารานเกมนี้ทั้ง 3 รายก็น่าจะมีความฟิตเพียงพอในการจะลงสนามครับขึ้นอยู่กับเอริค เทนฮากว่าจะเลือกจับใครใส่ตรงไหนในเกมนี้บ้างหรือเปล่าอย่างไรก็ตามครับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บและไม่พร้อมใช้งานก็ยังคงมีมากโขเช่นเดิมไล่มาตั้งแต่ตัวเจ็บเลยนะครับมีคอบบี้ไมนูไตเรลมาลาเซียลุคชอลิซันโดรมาร์ติเนสอามัดดิโอโลและก็อารอนวานบิซากาส่วนตัวที่ไม่เจ็บแต่ดันมีปัญหาเรื่องนอกสนามแทนก็อย่างเจดอนซันโชและก็แอนโทนี่ครับซึ่งกับในรายของเจดอนซันโชนะครับวันนี้มีรายงานล่าสุดจากพอลเฮิร์สนักข่าวดังจากเดอะไทม์ได้ออกมาระบุว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะให้ตัวซันโชออกมาขอโทษเอริค เทนฮากสักทีครับเพื่อปัญหาทุกอย่างนั้นมันจบแต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองจากซันโชนะครับว่าจะทำให้หรือเปล่าส่วนตัวที่พร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับก็จะเป็นตัวเดิมๆแต่คาดว่าในเกมนี้จะมีการ rotation หลายตำแหน่งเช่นกันครับเพื่อให้ทีมมีความสดโดยเฉพาะกับแผงเกมรุกนะครับที่มีตัวเลือกให้พอจะ rotation อย่างพวกอเลฮันโดกานาโช ฟากุนโด เปเลสตรีหรือว่าจะเป็นอองโตนิมาซิยานซึ่งในเกมนัดก่อนกับเบิร์นลี่ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับดังนั้นเกมนี้มีโอกาสที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยด้วยซ้ำส่วนในรายของกองกลางตัวใหม่เราอย่างโซฟิยานอัมราบัตนะครับเกมนี้ก็มีโอกาสลงสนามเดบิวต์เกมแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเช่นกันครับเรามาที่ฝั่งความพร้อมของคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับสำหรับพาเลซในรายการนี้เมื่อซีซั่นก่อนนะครับตกรอบที่ 3 ด้วยกันแพ้กับนิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลก็แพ้เราในรอบชิงและกับในซีซั่นนี้คริสตัลพาเลซก็เพิ่งจะบุกไปชนะพลีมัธมานะครับและก็มาเจอเราในรอบนี้ส่วนผลงานในลีกของพาเลซก็ต้องบอกว่าพอๆกับเราเลยนะครับมีอยู่ 8 แต้มครับจาก 6 เกมแรกซึ่งเกมล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับฟูลแลมไป 0-0 สำหรับเรื่องความพร้อมของคริสตัลพาเลซก่อนเกมนี้นะครับทางฝั่งพาเลซนะจะไม่สามารถใช้งานนักเตะได้ 5 รายประกอบไปด้วยไมเคิลอูลิเซ่ตัวแสบของเราจากซีซั่นก่อนมาดิอุส ฟรานกาเชฟเฟอร์สัน เลอมา เจมส์ ทอมกิน และก็นาอูรู อาฮามาดาครับซึ่งทั้งหมดนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนส่วนตัวที่พร้อมใช้งานนะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆจากเกมลีกนัดก่อนกับทางฟูลแลมนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นแผงแดนกลางอย่างเอริเบชีเอเซ่หรือว่าโจทันเชรุปหรือว่าจะเป็นคู่ศูนย์หน้าอย่างชอนฟิลิปมาเตต้าและก็อัสซันเอดูอาครับเรามากันที่คาดการณ์ line up ตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับจากทางเว็บไซต์ SofaScore เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับกับแผน 4-2-3-1 นายทวารจะเป็นอันไตบายินเดียครับกับการเดบิวต์ลงสนามเกมแรกให้กับทัพปีศาจแดงสี่กองหลังครับยังคงใช้ชุดเดิมในเกมกับเบิร์นลี่แบ็กซ้ายเป็นเซโกเรกิลอนแบ็กขวาเป็นติโกดาโลคู่เซนเตอร์จอห์นนี่อีแวนส์กับวิกตอร์ลินเดเลฟสองมิดฟิลด์ตัวกลางครับมีสกอตต์แม็กโทมิเน่และก็โซฟิยันอัมราบัตกับการเดบิวต์ออกสตาร์ตตัวจริงเกมแรกให้กับทีม3ตัวรุกนะครับทางซ้ายเป็นอาเลฮันโดกานาโชทางขวาเป็นฟากุนโดเปลเลสตรีมิดฟิลด์ตัวรุกใช้คริสเตียนเอริกเซนครับและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอองโตนีมาซิยานมาที่ฝั่งคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับก็มาในแผน 4-2-3-1 เช่นกันนายทวารเป็นดินเฮนเดอร์สันครับซึ่งแต่เฮนเดอร์สันย้ายไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวก็ยังไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับพาเลซเลยนะครับดังนั้นเกมนี้ก็จะเป็นการลงสนามเดบิวต์เกมแรกของเจ้าตัวด้วยเช่นกันสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นนาธาเนียลคลายแบ็คซ้ายเป็นไทริกมิเชลคู่เซนเตอร์นะครับคริสริชาร์ดกับร็อบโฮลดิ้งสองมิดฟิลด์ตัวกลางครับเป็นไจโรไรดีวาและก็วิลฮิลช์3ตัวรุกนะครับทางขวาเป็นเจสุรันรักซายี่ทางซ้ายเป็นเจฟฟรีย์ชรุปมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นเอริเบชีเอเซ่ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นชอนฟิลิปมาเตต้าครับสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับก็เชื่อว่าทัพปีศาจแดงน่าจะผ่านคริสตัลพาเลซเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับด้วยผล2-1 เรามาต่อที่ข่าวช่วงเช้าของสโมสรกันเล็กน้อยนะครับเริ่มที่ข่าวแรกกับเรื่องของเจดอนซันโชซึ่งจากรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีรายงานจากทางเดอะมิเรอร์นะครับออกมาเปิดเผยว่าเอริค เทนฮากได้มีการยกระดับการลงโทษเจดอนซันโชให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นครับโดยการไม่ให้ซันโชนะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรรวมถึงในส่วนของโรงอาหารของทีมชุดใหญ่ที่ใช้งานด้วยครับซึ่งกับเรื่องดังกล่าวนะครับก็ถือเป็นการกดดันไปยังแนวรุกวัย23 ปีรายนี้เพราะในช่วงก่อนหน้านะครับให้ถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่และถูกห้ามลงซ้อมร่วมกับคนอื่นๆเท่านั้น นอกจากนี้ครับแหล่งข่าวจาก The Mirror ก็มีการเผยเพิ่มเติมว่าทางออกของเรื่องนี้นะครับมันไม่ยากเลยล่ะ และก็ขึ้นอยู่กับตัวเจดอนซานโชล้วนๆโดยทางออกนะครับคือให้ซานโชนะยอมลดทิฐิของตัวเองลงมา และก็กล่าวขอโทษเอริคเทนฮากซะแบบจริงจัง ซึ่งหากลงเอยเช่นนั้นนะครับเชื่อว่าเอริคเทนฮากนะก็พร้อมจะให้โอกาสอีกครั้งครับและกับเรื่องของเจดอนซันโชยังไม่หมดนะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมจากพอลเฮิร์สนักข่าวชื่อดังจาก The Times โดยพอลเฮิร์สนะครับได้ออกมาระบุว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องให้ตัวซันโชนะให้รีบออกมาขอโทษเอริคเทนฮากซะเพื่อจบปัญหาทุกอย่างครับซึ่งจากรายงานนะครับก็มีนักเตะทีมชาติอังกฤษหลายคนไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็รวมไปถึงลุคชอที่พยายามบอกให้ซานโชนะรีบขอโทษกุนซือของทีมซะ นอกจากนี้บรรดานักเตะซีเนียร์ภายในทีมนะครับอย่างบรูโน่ ฟาร์นันเดส ราฟาเอล วาราน คาเซมิโร่ คริสเตียน เอริกเซนหรือว่าจะเป็นกองหลังตัวเก๋าอย่างจอห์นนี่ อีแวนเองก็มีการเรียกร้องให้เจดอนซานโชรีบขอโทษเอริคเทนฮากซะครับเพื่อให้ปัญหาทุกอย่างนั้นมันจบลงสักที เนื่องจากหากปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปทุกอย่างมันจะสายเกินแก้นั่นเองครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม